กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับพอดีมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับอยากให้พูดถึงชีวิตของนักโทษที่ถูกตีตวนนะครับว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยพูดไปแล้วหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับนักโทษที่ถูกตีตวนมันจะมีอยู่สองลักษณะครับหนึ่งคือถูกตีตวนด้วยพฤติกรรมของคดีสองคือถูกตีตวนด้วยพฤติกรรมส่วนตัวนะทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ครับคือมันมีสองกลุ่มจริงๆนะครับกลุ่มแรกก็คือนะครับนักโทษที่นะครับก่อคดีร้ายแรงอัตราโทษสูงนะอันนี้ก็คือต้องถูกตีตวนอยู่แล้วนะครับนะเพื่อป้องกันการหลบหนีนะหรือว่าเพื่อนะครับป้องกันนะครับการก่อเหตุต่างๆเพราะว่าอัตราโทษสูงเนี่ยนะครับการที่อยู่ภายในเรือนจำเนี่ยมันมีความกดดันนะครับโทษประหารโทษตลอดอย่างนี้นะครับนะเขาก็จับตีตวนไว้เขาก็จับใส่ตวนไว้นะครับนะอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองนะพฤติกรรมส่วนตัวพฤติกรรมส่วนตัวก็คือนะครับคนที่นะครับเป็นตัวอันตรายนะก่อความวุ่นวายทำร้ายผู้อื่นนะกระทำความผิดในเรือนจำนะครับนะบางคนนะครับโทษอาจจะน้อยๆนะครับนะโทษสองปีสามปีนะครับแต่ไปแทงเพื่อนไปทำร้ายเพื่อนนะหรือบางคนนะครับโทษอาจจะห้าปีหกปีนะครับแต่ไปขโมยของนะไปนะครับลักทรัพย์ภายในเรือนจำนะครับนะลักษณะแบบนี้นะครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะลงโทษนะครับบางครั้งก็ให้ขึ้นซอยบางครั้งนะครับถ้าก่อความวุ่นวายมากๆนะครับเขาก็จับใส่ตัวเลยนะทีนี้การเป็นอยู่นะครับของนักโทษที่ถูกตีตวนนะครับสำหรับนักโทษที่ถูกตีตวนนะครับด้วยพฤติกรรมแห่งคดีนะครับอัตราโทษสูงๆเนี่ยเขาก็จะมีแดนความมั่นคงสูงนะครับไว้สำหรับให้นักโทษเหล่านี้นะครับได้ใช้ชีวิตนะก็จะเป็นศูนย์รวมของนะครับนักโทษที่มีอัตราโทษสูงๆนะประหารชีวิตตลอดชีวิตนะหรือนะครับปริมาณยามากๆนะครับโทษสามสิบปีสี่สิบปีลักษณะแบบนี้นะครับก็จะอยู่ในแดนนี้นะครับนะการใช้ชีวิตของนักโทษแดนนี้นะครับมันจะไม่วุ่นวายเหมือนแดนแรกรับนะถ้าเป็นแดนอัตราโทษสูงๆเพราะนะครับมันจะมีแต่คนโทษสูงๆดังนั้นคนโทษสูงๆที่ถูกตีตัวนะครับมันจะไม่ค่อยนะครับมาเหลี่ยมมาลายกันนะครับนะทุกคนก็คือตัวจริงหมดนะเป็นระดับหัวใจหัวเจาะนะครับเป็นระดับแท่นขุดนะครับนะมีเงินจากข้างนอกส่งมายิ่งในสมัยก่อนนะครับมีเรื่องของการพนันเรื่องของยาเสพติดนะครับแดนอัตราโทษสูงเนี่ยถือว่านะครับเป็นแดนศิวิไลนะ สิ่งเสพติดนะของมึนเมาต่างๆเต็มไปหมดเพราะว่าอะไรครับเพราะมีแต่คนมีเงินอยู่นะขนยาทีล้านเม็ดสองล้านเม็ดนะครับนะมีแต่ระดับนะครับบอสมีแต่ระดับนะครับสั่งการอยู่กันนะครับนะโพยบอลนะของกินของใช้เข้าไปมากมายนะครับในแดนความมั่นคงสูงในสมัยแต่ก่อนนะอันนี้คือในสมัยก่อนนะครับนะ ยิ่งในสมัยก่อนนะครับมันมีเรื่องของการเอาโทรศัพท์เข้าไปนะครับเขาโทรสั่งงานกันเขาโทรสั่งของกันนะครับนะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยหนุนหลังหาผลประโยชน์จากนักโทษที่อัตราโทษสูงๆนะพวกนี้คือตัวจริงนะครับนะดังนั้นการใช้ชีวิตในเรือนจำนะครับของนักโทษที่มีอัตราโทษสูงสูงในสมัยก่อนนะครับโดยเฉพาะนักโทษยาเสพติดเนี่ยนะครับก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายนะและส่วนใหญ่นะครับนักโทษที่มีอัตราโทษสูงๆเขาไม่ทำงาน นะเขาไม่ทำงานนะครับนะคนที่ถูกตีตัวเนี่ยนะครับในแดนความมั่นคงสูงเนี่ยจะไม่มีงานให้ทำนะครับ ใช้ชีวิตก็คือนั่งขัดตัวไปวันๆนะครับนะน้อยคนนะครับที่จะได้ทำงานสำหรับนักโทษที่มีอัตราโทษสูงนะครับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการทำงานเนี่ยมันลำบากนะถ้าใส่ตัวแล้วนะครับยังต้องไปนั่งสานนะตะกร้ายังต้องไปนั่งเย็บรองเท้ามันทำไม่ได้นะมันทำลำบากนะส่วนชีวิตประจำวันของนักโทษที่มีอัตราโทษสูงๆก็เหมือนกับนักโทษทั่วไปนั่นแหละครับนะตื่นเช้ามาสวดมนต์ไหว้พระลงมาทำกิจกรรมนะกินข้าวอาบน้ำนะครับนั่งขัดตวนนะนั่งเล่นนะอาจจะมีคนเข้าไปอบรมเข้าไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรก็ว่ากันไปแต่ถามว่าได้ทำงานไหมส่วนมากถ้าเป็นนักโทษอัตราโทษสูงๆจริงๆหรือว่าที่ถูกตีตวนจริงๆเขาจะไม่ค่อยทำงานกันนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้เขาอาจจะปรับเปลี่ยนแล้วนะครับนะแต่คนพวกนี้เขามีเงินนะถึงมีงานให้ทำเขาก็ไม่ทำนะครับเพราะว่าเขามีเงินนะครับขนยาทีเป็นล้านเป็นสองล้านเม็ดอย่างนี้นะครับเขาไม่มานั่งสานแหสานอวนหรอกครับนะอันนี้จะได้เข้าใจนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ทำงานส่วนมากนะครับเขาก็จะนะครับหาโทรศัพท์มาใช้นะครับคอยสั่งยานะครับแทงบอลเล่นการพนันอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับตามภาษาคนมีเงินนี่คือนักโทษอัตราโทษสูงๆในสมัยก่อนเขาใช้ชีวิตกันประมาณนี้นะครับนะทีนี้สำหรับนักโทษที่นะครับถูกตีตวนโดยพฤติกรรม นะบางครั้งบางคราวเนี่ยอยู่ในแดนปกติกับเพื่อนๆนี่แหละแต่ถูกตีตวนนะครับถูกลงโทษด้วยการใส่ตวนนะอันนี้จะใช้ชีวิตลำบากหน่อยนะเป็นนักโทษทั่วๆไปนะครับแต่มีพฤติกรรมไม่ดีนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกตีตวนสองเดือนสามเดือนก็แล้วแต่ว่าเขาจะนะครับสั่งตีตวนกี่เดือนนะแล้วทีนี้ต้องใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนๆปกตินะครับขึ้นกองงานกับเพื่อนๆทำงานกับเพื่อนๆนะครับสำหรับนักโทษบางคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีนะ หลังจากโดนลงโทษนะครับเอาขึ้นขังเดี่ยวขังซอยนะครับอาจจะสองเดือนสามเดือนเอาลงมาข้างล่างนะครับเขาอาจจะสั่งใส่ตวนเพิ่มอีกสักสองเดือนสามเดือนก็แล้วแต่นะครับแล้วต้องใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเหมือนนักโทษปกตินะก็คือนะครับเข้าแถวกินข้าวขึ้นกองงานนะครับนะทำงานสานแหสานอวนในลักษณะของพฤติกรรมนะถ้าเรามีพฤติกรรมเกเรเจ้าหน้าที่เขาสั่งตีตวนแล้วเราต้องใส่ตวนนะครับนะจนกว่าเจ้าหน้าที่เขาจะสั่งถอดออกนั่นเองนะครับนะนี่ก็คือเรื่องราวของนักโทษที่ถูกตีตวนนะครับการใช้ชีวิตของนักโทษที่ถูกตีตวนก็เหมือนนักโทษปกตินั่นแหละเพียงแต่ว่ามันจะเพิ่มตวนเข้ามาที่บริเวณข้อขาเท่านั้นเองนะครับกินนอนนะเล่นกีฬาหรืออะไรเนี่ยก็เหมือนนักโทษปกติเลยนะครับนะเวลาในการนะครับใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยทำเหมือนกันนะครับนะเพื่อนตื่นก็ต้องตื่นเพื่อนกินก็ต้องกินเพื่อนอาบน้ำก็ต้องอาบนะครับนะเพียงแต่ว่าคนที่ใส่ตัวเนี่ยมันก็จะนะครับเดินเหินไม่ค่อยสะดวกสบายเหมือนคนอื่นนะครับเวลานอนอย่างนี้นะครับตวนมันก็จะดังนะครับก้องแก๊งก้องแก๊งนะครับนะกระทบกันเวลาขยับตัวนะและที่สำคัญนะครับต้องหมั่นขยันนะครับทำความสะอาดตวนขัดตวนอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่นะครับตวนเป็นสนิมนะมันจะนะครับกินเนื้อเรานะจะกลายเป็นแผลทันทีนะครับนะตัวเนี่ยมันเป็นเหล็กนะครับนะถ้าโดนน้ำอาบน้ำมาเนี่ยนะครับต้องขัดให้สะอาดต้องเช็ดน้ำให้แห้งแบบหมดจดเลยนะครับเพราะถ้ามีน้ำนิดนิดหน่อยหน่อยปุ๊บมันจะกลายเป็นสนิมพอมันกลายเป็นสนิมปุ๊บนะครับมันโดนเนื้อเรามันกัดเนื้อเรานะครับนะก็จะกลายเป็นแผลนะดังนั้นนะครับคนที่ใส่ตัวเนี่ยส่วนมากเวลาว่างๆเขาก็จะนั่งขัดตวนเงาแวบนะครับนะสำหรับคนที่ใส่ตวนนี่ก็คือเรื่องราวของคนใส่ตวนนะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับที่ผมเคยเห็นก็จะประมาณนี้นะครับนะซึ่งในปัจจุบันนี้อาจจะมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าการใส่ตวนถือว่าเป็นการละเมิดนะครับนะเขาอาจจะใส่ตวนกันน้อยลงแล้วนะครับปัจจุบันนี้นะครับนะเพราะว่ามันเป็นการล่วงละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับพวกองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยเขาพยายามเรียกร้องนะครับว่าอย่าให้มีการใส่ตวนนะครับภายในเรือนจำนะคือถ้าออกศาลออกอะไรเนี่ยเขาจำเป็นต้องใส่ตวนนะครับเพราะว่าเพื่อป้องกันนักโทษหลบหนีนะอีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่ออกศาลเนี่ยจะไม่ให้ใส่รองเท้านะครับเนื่องจากว่ามันเคยมีเหตุนะครับเวลาศาลตัดสินแล้วนะครับนักโทษเอารองเท้าไปปาผู้พิพากษานะครับเขาเลยไม่ให้นักโทษที่ออกศาลเนี่ยใส่รองเท้าออกศาลนะครับนี่คือเหตุผลเลยนะครับนะผมไปหาข้อมูลมาให้เพราะว่าผมเคยสงสัยเหมือนกันว่าทำไมนักโทษที่ออกศาลถึงไม่ใส่รองเท้านะครับเพราะว่ามันเคยมีเหตุนักโทษเนี่ยเอารองเท้านะครับปาผู้พิพากษาเพราะไม่พอใจผู้พิพากษาที่ตัดสินคดีนะครับนะโทษหนักเกินไปนะเขาเลยห้ามใส่รองเท้านะครับเขาให้ใส่ตวนเฉพาะออกศาลนะครับตามที่เขาเรียกร้องกันนะ แต่ข้างในเรือนจำเนี่ยมันมีกรอบมีกำแพงอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยพยายามที่จะเรียกร้องว่าอย่าใส่ตัวนักโทษเลยมันเป็นการทรมานนะครับมนุษย์เกินไปนะเพราะว่าเขาถูกจับคุมขังอยู่ในกำแพงอยู่แล้วนะครับการใช้ชีวิตมันก็ลำบากอยู่แล้วนะครับนะถ้ายิ่งไปใส่ตัวนะครับมันก็ทำให้เขาขาดอิสรภาพมากขึ้นไปอีกองค์กรอิสระต่างๆนะครับเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพเนี่ยเขาก็พยายามเรียกร้องนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกร้องสำเร็จหรือเปล่าปัจจุบันนี้ยังมีการใส่ตัวนักโทษที่อัตราโทษสูงๆอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับนะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับนักโทษใส่ตัวนะที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาก็ประมาณนี้เลยนะครับใช้ชีวิตเหมือนนักโทษปกติเลยนะครับเพียงแต่ว่าเพิ่มตัวแค่นั้นเองนะครับนะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม